อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้ตัวระบบ เก็บข้อมูลพนักงาน แล้วก็เก็บเอกสารพนักงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าล็อกอินนะครับ ที่ให้ฝ่ายบุคคลนะครับ อ่าหรือว่าผู้ดูแลนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ก็ ล็อกอินเข้ามา พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ เป็นหน้าแดชบอร์ดว่า มีเอกสารเตือนเนี่ย มันเป็นแจ้งเตือนว่าเอกสารน่ะของพนักงานน่ะจะหมดอายุกี่ฉบับนะครับ ถ้าศูนย์ก็คือไม่มีเลย ตอนนี้ไม่มีเอกสารเลยครับ ต่อมาก็มีพนักงานน่ะทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วก็เป็นพนักงานพนักงานปัจจุบันกี่คน แล้วก็เป็นพนักงานเก่าหมายถึงว่าที่ลาออกไปแล้วครับกี่คน ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ครับ ข้อมูลของแอดมินนะครับ ที่จริงก็ ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ข้อมูลของแอดมิน อันนี้เปลี่ยนรหัสของแอดมินนะครับ อันนี้ก็คือหน้าแดชบอร์ดที่เข้าล็อกอินเข้ามาตอนแรกครับ ต่อมาก็เป็นข้อมูลพนักงานนะครับ เรากดเพิ่ม เพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับ ก็เพิ่มเป็นข้อมูลทั่วไปนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร ก็มี รูปภาพนะครับเพิ่มรูปภาพลงไปนะครับ กดเบล ก็เอารูปภาพพนักงานใส่เข้ามานะครับ คำนำหน้านะครับ เป็นนาย เบอร์โทรศัพท์ครับอ่าเราก็ใส่เข้าไป อีเมลของพนักงานครับ ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ไลน์พนักงาน ที่อยู่นะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดของพนักงานนะครับ นี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรหัสพนักงานใช่ไหมครับ ก็ใส่เข้าไป แผนก ตำแหน่งงานก็เป็น แบบนี้ครับ ความรับผิดชอบของงานครับ ก็ใส่เข้าไป แบบนี้ครับ ใส่เข้าไป ต่อไปก็ เป็น username password ของพนักงานนะครับ อาจจะชื่อตามนี้เลยก็ได้ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ สมมติว่าผมตั้งเป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วกันนะครับ password ก็เป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ อันนี้เป็นพนักงานอยู่หรือไม่นะครับ ก็ตอบว่าใช่ เดี๋ยวคนไหนที่ลาออกไปแล้วหรือว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยจะค่อยเปลี่ยนคำว่าไม่ใช่ตรงแก้ไขนะครับ ตัวนี้สิทธิผู้ใช้งานครับ เป็นผู้ใช้งานหรือเป็นผู้ดูแลครับ ก็เป็นพนักงานธรรมดาก็เป็นผู้ใช้งานธรรมดานะครับ ก็กดบันทึกครับ เห็นไหมครับ ก็ได้มาแล้ว ส่วนการเข้า username password ของของ user เนี่ย จะให้เขาเข้ามาก็ได้ หรือว่าไม่ให้เข้ามาก็ได้ครับ อันนี้มันก็แล้วแต่เราจะจัดการนะครับ เราอาจจะทำไว้เฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนจัดการคนเดียวนะครับ ไม่ให้คนอื่นเข้าก็ได้นะครับ ไว้ดูว่ามีพนักงานคนไหนบ้างนะครับ อยู่ในระบบของเรานะครับ มีเอกสารอะไรบ้างของพนักงานคนนั้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนเอกสาร เพราะว่าการทำงานเนี่ย เราก็อยากรู้ว่าเออเอกสารของพนักงานคนนี้หมดอายุหรือยัง บางคนอาจต้องมีการต่ออายุใบอนุญาตนะครับ การทำงานอะไรต่างๆนะครับ คราวนี้เราก็เพิ่มมาแล้วครับ นายสมชายทำงานเก่งนะครับ อ่า คราวนี้มาที่นะครับ เราก็มาแก้ไขได้นะครับ กดเปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรได้นะครับ ตรงนี้ครับ บางครั้งเนี่ย การที่ทำระบบเนี้ยเราเพื่ออยากให้รู้ว่า เฮ้ย พนักงานเรามีกี่คน พนักงานคนนี้ทำงานอยู่ตรงไหน เพราะบางครั้งเนี่ยเรามีพนักงานเยอะมากนะครับ เข้าๆออกเนี่ย เราก็ไม่รู้พนักงานอยู่ไหนนะครับ ก็เอาไว้ช่วยนะครับ ไว้ช่วย เอช อาร์ นะครับ ในการค้นหาพนักงาน ต่อมามาดูเรื่องเอกสารนะครับ เอกสาร เราจะเพิ่มเอกสารให้นายสมชายนะครับ ว่าเออนายสมชายมีเอกสารอะไรบ้างครับ อาจจะเป็นใบขับขี่นะครับ อาจจะเป็นใบอนุญาตขอเข้าทำงาน ใบอนุญาตเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ใบเซอร์ต่างๆครับ ที่ต้องใช้แล้วต้องมีการต่ออายุนะครับ อ่า เราก็เพิ่มเข้ามาครับ เพิ่มเอกสาร ก็เลือกไฟล์เอกสารนะครับ เราก็อาจจะสแกนเป็น พี ดี เอฟ เป็น JPEG อะไรอย่างเงี้ยครับ สแกนเข้ามา เก็บไว้ อ่า ผมก็สแกนมาแล้วครับ อ่า เอกสารอัปโหลดมานะครับ เรียบร้อย เลขที่เอกสารครับ เราก็อาจจะมีชื่อเลขที่เอกสารหรือไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้อาจจะเป็น เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ขีดหนึ่ง ชื่อเอกสารว่า ใบขับขี่ รถบรรทุกแล้วกันนะครับ อะไรแบบนี้ เสร็จแล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ สมมติว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ หกสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สมมติว่าผมให้หมด เดือนสิบนะครับ อ่า มิถุนาเดือนสิบ หมดวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ กดเปิดนะครับ กดคลิกมันก็เปิดมาเลย ถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มาได้เลย คราวนี้มาดูที่แจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะยังไม่หมดอายุนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ มันยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ มันจะหมดภายในหนึ่งเดือนนะครับ แจ้งเตือน ไปที่แดชบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ ที่แดชบอร์ดก็จะมีมีการแจ้งเตือนแค่ศูนย์ครับ เพราะว่ายังไม่มีเอกสารหมดอายุ พนักงานก็จะมีสองคนนะครับ ก็มีนายสมชายกับแอดมินครับสองคนที่เพิ่มไปเมื่อกี้ คราวนี้มาดูใหม่นะครับ มาที่เอกสาร ที่นายสมชายเราเพิ่มไปอีกอันนึงครับ อ่า เราเพิ่มอีกอันนึงครับ อ่า เป็น ใบขับขี่ รถยนต์แล้วกันนะครับ อันนี้ คราวนี้ใบขับขี่รถยนต์เนี่ย ผมจะทำให้มันหมดอายุภายใน สามสิบ วันนะครับ ก็คือวันที่ ห้า พฤษภาแล้วกันนะครับ โอเคไหมครับ หมดวันที่ ห้า พฤษภา ตอนนี้วันที่ สิบเก้า ก็แสดงว่าอีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วนะครับ โอเค ผมอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้ว มันจะมีคำว่าวันที่สร้างถูกไหมครับ พอไปกดที่คำว่าแจ้งเตือน เห็นไหมครับว่า มีใบขับขี่รถยนต์เนี่ย เอกสารกำลังหมดอายุ คราวนี้เราก็ เฮ้ย นายสมชาย เอกสารหมดอายุแล้ว คราวนี้เราก็ เตรียมตัวให้นาย นายสมชายครับ ไปต่อใบขับขี่รถยนต์ซะ มันจะได้ไม่ต้อง อ่า ทำงานได้โฟนะครับ เอช อาร์ ก็ทำงานได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ เรากดแสดง นี่ครับ หมดอายุ คราวนี้ นายสมชายไปต่อใบขับขี่มาแล้วนะครับ เข้าไปที่ข้อมูลพนักงานนะครับ ไปที่เอกสาร นายสมชายต่อใบขับขี่รถยนต์เรียบร้อยแล้ว เราก็กดแก้ไขครับ เปลี่ยนวันที่หมดครับ เป็น เป็นวัน ไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต่อมาแล้วหนึ่งปี กดบันทึกครับ ไปดูที่แดชบอร์ด เห็นไหมครับ การแจ้งเตือนก็จะหายไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ ระบบ จัดเก็บพนักงานนะครับ เก็บข้อมูลพนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็เก็บเอกสาร ของพนักงานบริษัท เพื่อแจ้งเตือนการหมดอายุของเอกสาร